ส่วนน้ำที่ท่วมในอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้ลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งกู้รถที่จมน้ำขึ้นมาจากลำห้วยเพราะในพื้นที่ยังมีฝนตกอาจเกิดน้ำท่วมซ้ำได้อีกครับ หลังจากที่น้ำลดเจ้าหน้าที่ได้นำรถเข้าชักลากรถกระบะ2คันที่จมน้ำจากเหตุน้ำป่าหลากเข้าท่วมพื้นที่เมื่อวานนี้บริเวณลำห้วยแม่กองคาในตำบลแม่คงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับใช้เวลาความพยายามนานหลายชั่วโมงนะครับกว่าจะสามารถดึงรถขึ้นมาได้ พันเอกสมัทชัยแปลงสายผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่36เปิดเผยว่าทางหน่วยได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเข้าพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนโดยยังมีบางพื้นที่บางหมู่บ้านที่พบการระบาดของโควิด -19 ซึ่งในส่วนนี้ยังไม่สามารถเข้าให้การช่วยเหลือได้ต้องประสานอบต.ให้เข้าไปช่วยแทน โดยมีคำเตือนสำหรับประชาชนที่อยู่ใกล้กับลำห้วยนะครับให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะขณะนี้ยังมีฝนตกลงมาต่อเนื่องหากมีความจำเป็นต้องเดินทางต้องใช้ความระมัดระวังครับ